สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจกันหน่อยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยก็แล้วกันนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมจะมีอะไรมาฝากทุกๆคนกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่อดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างลุยส์ โซเลสกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยโซเลสก็ได้ออกมาคอมเมนต์ผ่านอินสตาแกรมของตัวเองชื่นชมดาร์วิน นูนเยสด้วยนะครับ ก็สำหรับข่าวนี้ครับต้องขอย้อนกลับไปในเกมที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย เอาชนะบอร์นมัธไป2-1ในเกมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมที่ผ่านมานะครับซึ่งในเกมนั้นเนี่ยทางดาร์วิน นูนเยสก็ทำประตูได้ด้วยนะ ซึ่งหลังเกมเนี่ยทางดาร์วิน นูนเยสนะครับก็ได้มีการโพสต์อินสตาแกรมแล้วก็ลงรูปของตัวเองเนี่ย ขณะดีใจในเกมนั้นนะครับ และแน่นอนนะครับภายในเวลาอันสั้นมันก็มีคนเนี่ยกดถูกใจกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแต่ประเด็นก็คือ มันมีอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกันกับดาร์วิน นูนเยสอย่างลุยส์ โซเลสด้วยนะครับแกเนี่ยมากดถูกใจแถมมีการมาคอมเมนต์ด้วยนะ โดยโซเลสนะครับคอมเมนต์ประมาณว่านี่คือสัตว์ร้ายที่น่าทึ่งลุยต่อไปจอมถล่มประตู โซเลสก็คอมเมนต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งสำหรับดาร์วิน นูนเยสเนี่ยลุยส์ โซเลสก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเขานะครับและการที่เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะหลุยส์ โซเลสนี่แหละที่เคยมาค้าแข้งที่นี่นะครับ โดยหลุยส์ โซเลสนะครับเคยอยู่กับลิเวอร์พูลประมาณ 4 ฤดูกาลนะปี 2011 ถึง 2014 นะครับทำประตูได้ 82 ประตูกับอีก 46 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามไปทั้งสิ้น 133 เกมนะครับส่วนดาร์วิน นูนเยสเนี่ยในตอนนี้ก็ลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 56 เกมทำได้ 22 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์นะครับทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้น คล็อปกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดทางคล็อปเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะให้หลุยส์ ดิอาซลงสนามในเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะลงพบกับลูตันทาวน์ด้วยนะครับก็สำหรับนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทีมเนี่ยจะบุกไปเยือนลูตันทาวน์นะครับจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 5 เวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทางคล็อปเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตก่อนเกมเกี่ยวกับความพร้อมของทีมนะครับรวมถึงเรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซด้วยนะครับว่าในเกมนั้นเนี่ยเขาจะเป็นส่วนหนึ่งกับทีมหรือเปล่า โดยคล็อปนะครับเขาพูดถึงประเด็นของหลุยส์ ดิอาซประมาณว่าในตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเขานั่นแหละว่าเขาเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่าผมเนี่ยไม่อยากจะไปบังคับอะไรนะ เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมเราทำได้แค่รอฟังข่าวดีก็เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากลับมาฝึกซ้อมกับเราได้แล้วนะเมื่อ 2 วันก่อน และเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ซ้อมได้แล้ว1 session และเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมถ้าเขารู้สึกว่าเขาโอเคเขาจะฝึกซ้อมกับเรา ตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ดูปกติดีนะแต่ผมเห็นสภาพของเขาแล้วเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาแทบจะนอนไม่หลับเราจะรอดูว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในตอนนั้นแล้วค่อยจะตัดสินใจกันอีกที ทางคล็อปก็ได้บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาต่อที่อดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างมามาดูซาโก้กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าแกจะประกาศแยกทางกับต้นสังกัดแล้วนะครับ ก็สำหรับมามาดูซาโก้นะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สักวันอาทิตย์หนึ่งนะมันมีข่าวหลุดออกมานะครับว่าแกเนี่ยไปมีปัญหากับผู้จัดการทีมของต้นสังกัดอย่างมองโปลิเย่นะครับที่ชื่อว่ามิเชลเดซากาเลียนนะครับเห็นบอกว่าไม่พอใจที่ตอนซ้อมเนี่ยรู้สึกว่าแกจะโดนเสียบจากเพื่อนร่วมทีมนะแต่ว่าทางผู้จัดการทีมเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรนะครับทำให้มาดูซาโก้เนี่ย ถึงกับหัวร้อนแล้วก็เดินปรีเข้าไปกระชากคอเสื้อของโค้ชนะครับแค่นั้นไม่พอยังทุ่มโค้ชลงกับพื้นอีกนะครับอันนี้ผมเล่าตามที่สื่อเขาบอกมาเลยนะและสาเหตุนั้นนะครับก็ทำให้มามาดูซาโก้เนี่ยโดนตัดชื่อออกจากทีมในทันทีและหลังจากนั้นเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับไม่มีอะไรออกมาอัปเดต เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทางตัวมามาดูซาโก้เองนี่แหละที่ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียนะครับว่าในตอนนี้เขาได้แยกทางกับต้นสังกัดมองปูริเย่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมามาดูซาโก้เนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ใน Instagram ประมาณว่า คุณเนี่ยจะต้องรู้จักหนีออกจากที่ที่ไม่ให้ความเคารพคุณจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศูนย์ฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อนผมขอปฏิเสธที่จะรับผิดชอบทั้งหมดดังนั้น2 พฤศจิกายนคือวันที่ผมตัดสินใจจะยุติเส้นทางของผมกับมงปุริเย่ ผมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทีมงานทีมแพทย์บรูโน่ กาลติผู้อำนวยการกีฬารวมทั้งประธานสโมสร ผมมาที่นี่ในแบบลูกผู้ชายและก็ขอจากไปในแบบลูกผู้ชาย ลงชื่อมามาดูซาโก้ ซาโก้ก็โพสต์เอาไว้ใน IG ประมาณนี้นะครับโอ้โหนี่แหละครับลูกผู้ชาย ทุ่มผู้จัดการทีมของตัวเองเนี่ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้ามามาดูซาโก้เนี่ย เขาแปลคำว่าลูกผู้ชายออกมาแบบไหนนะครับยังไงก็จบกันแล้วนะครับสำหรับมามาดูซาโก้กับต้นสังกัดมงปุริเย่นะครับก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะไปอยู่กับสโมสรไหนต่อนะครับ เอาเฮกันลั่นๆได้เลยจ้าเด็กของทุกๆคนล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโคลงข่าวใหญ่เอาไว้แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอังเดรแข้งกองกลางของสโมสรฟลูมิเนนเซ่ได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับไอ้เจ้าอังเดรนะครับแข้งวัย22 ปีกองกลางของสโมสรฟลูมิเนนเซ่ทีมที่อยู่ในประเทศบราซิลนะครับจริงๆไอ้เจ้าแข้งคนนี้เนี่ยก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตลอดนะครับประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานี้แน่แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทว่าล่าสุดเนี่ย สื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคซึ่งก็เป็นสื่อท้องถิ่นที่ลงข่าวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะได้ออกมาตีข่าวใหญ่เลยนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับไอ้เจ้าอังเดรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถตกลงกันได้หมดแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือจำนวนเงินที่ยังไม่สามารถตกลงกับทางต้นสังกัดได้นะครับซึ่งทางสื่อคาดว่าค่าตัวของอังเดรเนี่ยในตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ25ล้านปอนด์นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับอายุที่เพิ่งจะ22ปีแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยชื่นชอบในผลงานส่วนตัวของเขานะครับ ซึ่งถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมสโมสรลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องดึงแข้งในตำแหน่งกองกลางเข้ามาสู่ทีมอีกหนึ่งคนล่ะในตอนนี้ก็มีกองกลางให้ใช้งานเยอะแล้วไม่ใช่หรอ หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเอ็กโคนี่แหละได้มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับประมาณว่าในตอนนี้เนี่ยแข้งในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยดูเหมือนกับทางเจอร์เก้นคล็อปจะฝืนใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ ซึ่งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยแกก็ไม่ได้ถนัดเล่นในแบบกองกลางตัวรับสักเท่าไหร่นะเจอร์เก้นคล็อปก็เลยอยากจะหากองกลางตัวรับแบบแท้ๆนะครับเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนซึ่งก็คือไอ้เจ้าอังเดคนนี้นี่แหละอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฟังกันไปแบบสั้นๆแบบสรุปใจความให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่น่าสนใจนี้นะครับก่อนที่จะลาจากกันไปขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับทุกๆคนฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันนะ สวัสดีและ สวีดัสครับ